สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้อมจะพาเพื่อนๆนะมา พบกับน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ชักนำเราเข้าวงการแคคตัสนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปเจอกับน้องพร้อมกับความรู้เรื่องแคคตัสแน่นๆเลยค่ะ แม่ค้าติดลูกค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปทักนางกำลังติดลูกค้าลูกค้าเต็มร้านเลยทุกคนดู นี่นะ ซึ่งจะบอกว่าแคคตัสร้านน้องอ่ะ มันเยอะมาก เขาก็จะมีแต่ตัวสวยๆแรๆทั้งนั้นเลย เป็นไม้แบบทั่วไปราคาหลักสิบก็มีนะ ดงขนนกเหลือง นี่ดงขนแมว
ว้า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> นี่นะคะโฉมหน้าน้องที่เป็นผู้ชักนำเราเข้าวงการแคคตัสนะคะ เขาเรียกว่าป้ายาแหละทุกคนดูสิ แต่ดู นี่ดูอลังการมากมายดูร้านนาง เห็นไหมวันนี้จะมาขอข้อมูลคุณ
ค่ะ
เรื่อง แอสโตนะแอสโตคือมีแฟนคลับนะ
ค่ะ
ช่องป้อมชวนปลูกเนี่ยอยากรู้มากๆเลยว่า พี่มันมีกี่แบบมันมีกี่ลาย นะวันนี้พี่ป้อมเลยให้น้องมีนนะมา แนะนำ แฟนคลับทุกคนให้รู้จักกับแอสโตนะจ๊ะ
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> น้องอยากเก่งอยากเก่ง <laughs> รู้สึกมีรังสีเก่งเพิ่มขึ้น <laughs> โอเคทุกคนเราไปรู้จักแอสโตกัน นี่เลย
จะแนะนำแบบนี้ อันนี้คือ
อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นพวกนูดัมธรรมดาเป็นแบบแอสทีเรียนูดัมธรรมดาอย่างเงี้ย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 
นูดัม อันนี้เขาเรียกว่านูดัมนูดัมนูดัมคือเราดูยังไงว่ามันคือนูดัมอ่ะ
หน้า มันก็จะคือมันจะเป็นแบบว่ามีหัวเขียวแบบพื้นเขียวเป็นภูขาวอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างงี้ก็จะเป็นแอสทีเรียอะไรอย่างเงี้ยแต่คือนั่นแหละมันจะเป็นตระกูลเดียวกันหมดเลยแต่ว่ามันไม่ใช่พวก
พื้นเขียว พื้นเขียวภูเขา
มันจะเป็นตัวธรรมดาตัวแบบพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นตัวธรรมดาตัวพื้นฐาน
อือฮะ
เรียกว่านูดัม เออพื้นเขียวลาย เลยนะลายขาวเหรอ
พื้นเขียว dot dot ขาว dot คือขาวที่จริงมันก็จะมี
ดอทขาว
dot เกือบทั้งหมดนี่แหละอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า
อือฮะ อือฮะ
อันเนี้ยมันก็อาจจะผสมแบบซูเปอร์มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยพวกืลูกซูเปอร์ก็ติดมาแบบนี้
อ ม อือฮะอือฮะ
พวกนี้ก็เป็นแอสทีเรียนี่แหละเป็นแบบพวกนูดัมแอสทีเรียตัวแต่มันจะเป็นตัวด่างมันจะมีแบบด่างพวกนี้ก็จะเป็นลูกซูเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้ลูกซุปเปอร์
ใช่
อืม
ซูเปอร์ก็จะมีแบบพวกซูเปอร์คาบูโตะอะไรอย่างงี้แต่มันผสมหลายอย่างนะ
อือฮะ
อย่างของที่มีตอนนี้คือก็จะมีแบบพวกซูเปอร์วี
ไหนคะซุปเปอร์วีชี้
อย่างเงี้ย นี่ค่ะ
หน่อย
พวกนี้ซูเปอร์วีนี่อย่างนี้ก็มันจะมีลายอย่างนี้
อันนี้ อันนี้
แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ
เออ
เขาเรียกอะไรนะลายหนา
ลายหนา
ใช่
เอ้ยดูทุกคนดูมันปุยปุยเด่นน่ารักดีเด่ โอ้ยกล้องกระบอกโฟกัสเลย
ใช่ เนี่ยอย่างพวกนี้คือจะเป็นแบบพวกลูกซูเปอร์วีทั้งนั้น
ไอ้นี่มันแบนดูน่ารักดีอะว่า
<laughs>
แบนแบนเออ นี่ซุปเปอร์วี ปึ๊บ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 
แล้วก็จะเป็นพวกห้าภูแบบเนี้ยพวกนี้จะเป็นห้าภู
อันนี้มันเหมือนแบบเกลียวๆเลยคุณเกลียวๆเฮ้ยมันเฮ้ยเก๋ดีอะ
ใช่ ค่ะนี่ห้าภู
ถ้าทำ คือจำนวนภูน้อยยิ่งน่าสะสมปะ
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
เกี่ยวไหม หรือว่ามันเกี่ยวที่ลาย
คือ ต้องมันแล้วแต่บางคนที่จริงส่วนใหญ่ที่แพงอะนะที่มีราคาก็จะเป็นพวกวี ห้าภูหรือเป็นพวกเต่าอย่างเงี้ยโกะอย่างงี้เนี่ยค่ะที่หน้ามันจะเป็นอย่างนี้
อือฮึ อืม อืม
ใช่
อันนี้คือโกก
โกะโกะ
อ๋อ โกโกโก
โกะใช่ลูกกิโกะกิโกะอะไรแบบ
อ่าฮะ กิ๊กโกกิ๊กโก
จ้ะ
อันนี้คืออะไรคุณเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออ
อันนี้ก็เป็นลูกซูเปอร์ค่ะเป็นวีสันวีชัดเลยตัวนี้แต่เป็นอันนี้มันจะเป็นทรงสูงมันจะไม่ได้แบบออกอ้วนอ่ะ
อือฮะอัน
นี่อันนี้วีเนี่ยพวกเนี้ยเป็นวีทั้งหมดเลยเนี่ย
ไหน วีทั้งหมด
เห็นไหมมันจะเป็นลายเขาอ่ะจะเป็นแบบเส้นวี
เออเป็นเหมือนตัววีใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าหน้าวีใช่ไหม
ค่ะ
มันจะเป็นเหมือนตัววี อุ้ยอันนี้ด่างด้วย
ใช่
แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ยนูดั้มด่างเหรอ
อันนั้นก็เป็นตัวเขาอันนี้มันจะเดี๋ยวนะมันต้อง
คืออะไร
ไม่แน่ใจ
คืออะไร
อันนี้มันผสมหลายตัวมากเลยอ่ะมันจะมี
คุณบีดเองเหรอหรือว่าคุณเพาะเอง
ไม่ตัวนี้เอาของคนอื่นมาแต่ว่าคือตอนมามันมาเท่านี้
อืม อืมอืมหลายปีว่างั้นเถอะ
อันนี้มาเลี้ยงเอา ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นไม้เมล็ดทั้งหมดเลย
ส่วนใหญ่คือมีนจะเน้นไม้เมล็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออทำไมถึง
แต่แอสโตส่วนใหญ่ก็เป็นไม้เมล็ดหมดเลยอ่ะส่วนใหญ่ไม่มีหน่อนะ
อ๋อ อือฮะอือฮะคือแอตโตอ่ะมันไม่มีหน่อถูกปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออ
คือไม่ใช่ไม่มีหน่อหรอกมันมีหน่อแต่ว่ามันแตกช้ามากกว่ามันจะให้หน่อ
อืม คือมีหน่อแต่แตกช้ามากอ๋อโตช้าเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โตเนาะ อันนี้เป็นแฝดอันนี้เป็นแฝดแฝดสาม
ปี 83ใช่แต่ว่า อันนี้วีมันไม่ได้เข้าไปถึงโคนมันก็จะราคาก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ว่า
อ่า อืมไอ้ที่ไม่เท่าไหร่เท่าไหร่วะไหนดูดิไหนดูป้ายดิ
เท่าไหร่นะ
โชว์ป้ายดิ
2,800
อืม
มันใหญ่เพราะว่ามันเป็นแฝดสามแล้วมันเลี้ยงหลายปีแล้ว
อ๋อ อันนี้เจ้าของสวนนะคะไหนหันมาหน่อยหันมาหน่อยหันมาหน่อย
ครับ
ฮัลโหล โอ้ยสไปเดอร์แมนเป็นเจ้าของสวนนะเนี่ย ฮะ
ตัวนี้กับเนี่ยค่ะอย่างนี้มันจะคนละอย่างกันนะคะมันต่างกันคือผิวมันใช่
ป้าต่างกัน ยังไง
คือตัวโลโฟค่ะ
อันนี้คือ อันนี้โลโฟ
ใช่ต้องบอกว่าอะไรนะมันไม่ได้มีลาย
อือฮึ
ต้องบอกแบบนี้แต่ว่าถ้าแอตโตเขาก็จะมีทั้งแบบมีลายด้วยไม่มีลายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างกัน
อืมอ่ะสายมือใหม่นะอันนี้คือแอสโตนะจ๊ะอันนี้คือโลโฟซึ่งมันคนละ
อ่า ใช่ค่ะ คนละแบบกัน
แบบกันแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเขาคล้ายๆกันเนาะ
คล้ายกัน
คือแอสโตมันจะมีลายทุกคนมีปุยนะคะแต่ว่าตัวโลโฟ
ไม่สูงค่ะพี่
ผิวจะเรียบๆทุกคนนี่อันนี้อะไรอ่ะใช่ไหมใช่แบบเดียวกันไหม
อันนี้คือคางคกค่ะ
อ๋อมัน
ไม่ใช่นะ
เอาเหรอคือวันนี้เราจะมาแยกลักษณะกันแหละว่า อันนี้คือคางคก นะหนึ่งคางคกทุกคน
เออ
สองโลโฟทุกคนสาม
โลโฟ
แอสโตทุกคน
คือสังเกตได้ง่ายๆคือโลโฟอ่ะเขาก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะจนโตอ่ะเขาก็จะไม่มีอย่างอื่นเปลี่ยนไปใช่ไหม
เออ เออ อ๋อไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
อ่ะไม่เชิงไม่เปลี่ยนหรอกเขาจะมีไอ้
curve มีโค้งโค้ง
มี
curve curve เปลี่ยนใช่ไหม
ชุดกับสีนู้น กับเหลี่ยมเหลี่ยม
อืม
อ่ะหมดแล้ว
อืม
ขายแต่ใบละ20เด้
นี่เป็นไงล่ะพอขอถ่ายตามปุ๊บ หานิยม <laughs> ลูกค้าอย่างเยอะทุกคนคือแบบมันจะแบบ พูด ตัดไปตัดมานี่แหละแต่ว่าฟังด้วยอารมณ์ที่แบบว่าเรามาถามน้องอะนะว่ามันต่างกันยังไงอันนี้ก็คือคางคกทุกคนคางคกนะแล้วก็โลโฟ
มีเหลี่ยม นี่อันนี้ค่ะพวกเหลี่ยม
ก็แอสโต
ตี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 มันเยอะเกินแล้วมันเราหาไม่เจอนะคะ
ตรงไหนวะ เออเนี่ยดูดิอ่ะวนเราจะวนกล้องให้เพื่อนๆเวียนหัวไปด้วยกัน ทีนี้เราจะไม่ unrecord
เนี่ยคือเขาจะไม่ค่อยต่างจากตอนเป็นเด็กเท่าไหร่หรอก
อ๋อ เออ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 จริงจริงจริง
ใช่แต่ว่าอย่างแอสโตอ่ะคือเวลาพอโตแล้วเขาก็จะมี dot มีเขาเรียกอะไรนะ dot ของเขาอ่ะผิวเขาก็จะมันจะแตกออกไป
อืม อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมอันนี้คือแอสโต
ใช่ค่ะนั่นคือแอสโต
โอเค
แต่อย่างนี้คือจะผสมพวกมาริโอเข้าไปด้วยเนี่ยคือผสมตัวนี้
เอานี่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นตระกูลเดียวกันก็เป็นแอสโตแต่เป็นแอสโตไมมาริโอ
มาริโอสติกมาอะไรที่เขาว่าเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยนะถ้ามันขึ้นเป็นทรงเนี่ยมันเขาเรียกอะไรนะสันมันเหลี่ยมมันเป็นแบบเนี้ยมันจะคือมันผสมกับตัวนี้แหละ
อือฮะ อ๋อก็คือมันจะมีเชื้อตัวนี้ถ้ามันเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ทุกคนมันก็จะเป็นมาริโอสติกมาอันนี้ลูกผสมเนาะ
ตัวกลมผสมกัน ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้ก็มาริโอเหมือนกันมาริโอคือ
ใช่ ก็คือแอสโตตัวหนึ่งนั่นแหละ
มันคือแอสโตแต่เหลี่ยมใช่ไหมแต่
ใช่แล้วแต่ว่าเขามีชื่อเรียกเป็นเฉพาะของเขาก็คือเป็นมาริโอสติกมานั่นแหละ
สันภูมันจะเหลี่ยมใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะ
อ๋อไมริโอก็คือตัวเหลี่ยม อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะสันภูเป็นเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่สันภูมันจะเป็นเหลี่ยมขึ้น่มา
แต แอสโตก็คือเขาจะเรียบเรียบกลมๆอ๋อ
เขาจะออกกลมๆมนๆใช่ค่ะ
นี่กรณีอย่างนี้เรียกว่าภูแทรกถูกไหม
ใช่ค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกภูแทรกแบบ
อ๋อนี่คือภูแทรก
แทรกใช่
ภูแทรกดีไม่ดี
ก็ต้องแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบอ๋อ
ใช่แต่ส่วนตัวนะอันนี้คือส่วนตัวของแม่ค้าชอบค่ะ
อ่าฮะ <laughs> โอเค
<laughs> ชอบ
เออ
เพราะว่าจะมีเยอะมากที่เป็นภูแทรกเรา
คุณฉันสับสนอีกตัวหนึ่งคือเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นไหมว่า
อ๋ออันนี้คือแฟเรีย
เห็นไหม ทุกคนมือใหม่เด้อวันนี้น่ะเวียนหัวไปด้วยกันเด้อไม่ว่าจะเป็นนูดัมวีโลโฟคางคก ทุกคนแถมมาเจอเฟเลียอีก มันก็เหมือนกันนะเธอมันจะต่างกันยังไงฮือทรงเหรอ
ตามมันจะต่างกันนิดหน่อยคือจริงๆมันก็กลมอะแต่แฟเรียเขาจะมีหนามตรงนี้ด้วยเห็นไหมตรงที่เขามี
อืมอืม
dot ของเขาอะเขาจะขึ้นอย่างนี้แหละแต่มันจะมีหนามเล็กๆเจ็บๆอยู่นะ
เฮ้ยมันเป็นหนามใช่ไหม อ๋อ ต้องสัมผัสทุกคนถ้ามันมีหนามปุ๊บแต่แล้วคือแอสโตไม่มีใช่ไหม
<laughs> แอตโตแอตโตต้องเป็นลูกผสมถึงจะมีหนามอย่างตัวเนี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นแอตโตที่ผสมตัว ตัวมาริโอแต่ว่าตัวใหญ่มันจะแบบสวยมากนะ
อือหือ
อันนี้เรามีแค่สองต้น
อือหือ อือหืออือ
แต่เราอะไม่ชื่อไม่แน่ใจชื่อจริงมันนะ <laughs>
อ่าฮะอ่าฮะ ก็คือมันเป็นตระกูลแอสโตแต่มีหนามอ๋อแอสโตมีแบบทั้งแบบไม่มีหนามแล้วก็มีหนามด้วย
ใช่ ใช่แต่ว่าอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยนิยมคนนิยมน้อยเพราะว่าเหมือนมันมีหนามไง
ทำไมอ่ะทำไม อ๋อ คือสายอ่าง่ายๆคือสายแอสโตคือคนไม่ชอบหนามถูกปะ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าไม่ชอบหนามก็ถ้าไม้ที่ไม่มีหนามนะก็จะมีแอสโตมีโลโฟ
อือฮึ
มีไลทอป
อืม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 
ที่ไม่มีหนาม
อือฮึ
แต่ไลทอปมันก็อยู่ในประเภทอวบน้ำอ่ะมันเป็นชื่อวงของเขาอีกอย่างแต่คือมันก็จะเป็นตระกูลที่แบบช่วงนี้เขานิยมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมคือความนิยมของเขาอ่ะคือมานานแล้ว
ใช่แล้วราคาเขาไม่เคยลดนะไม่เคยลดแบบราคาเขาก็แบบอยู่คงสภาพแบบอย่างนี้เลย
เออเออคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันราคาไม่ได้เกินกาดอ่ะเออไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่ว่ามันจะลด ไปเรื่อยมันก็มีบางสายพันธุ์เนาะที่ราคามันก็ถูกลงนะแต่คือแอสโตนี่คือไม่ถูกลงใช่ไหม
โอ้ ไม่เชิงว่าไม่ถูกลง
ไม่เชิง
ก็จะต้องบอกว่าราคาเขาคงที่
เออราคาคงที่
แต่ว่าถ้าเป็นตัวพันธุ์แบบเขาเรียกอะไรนะเป็นนูดั้มเป็นแบบตัวธรรมดาที่พื้นเขียวอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะราคาแบบย่อมเยาหน่อย
อืม อือฮะ อ๋อ
ใช่ใช่
แรกๆหัดเล่นก็นูดัมก่อนเนาะเออไม่แพงใช่ไหมวีแพงใช่ไหม
วีแพงตลอดค่ะ
<laughs> <laughs> นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม
อันนี้เป็นลูกซูเปอร์ผสม V แต่ไม่อาจจะ
อันนี้ลูกอันนี้ซูเปอร์
V หรืออาจจะไม่ V เพราะว่า
ต้องดูตอนโตมันโตช้าด้วยเปล่าทัวมันก็เลยแบบราคามันคงที่
ใช่ ใช่ค่ะอย่างนี้มันก็คือแบบ3-4 ปีแล้วพี่น้อย
อะไรนะเนี่ยนะเนี่ยนะ
ใช่
เดี๋ยวมือนี่มือเรานะเธอ
<laughs> 3-4 ปี
อันนี้ เฮ้ย3-4 ปีได้แค่นี้เองเหรอ
จริง ไอ้นี่ก็เราก็เลย
อ๋ออันนี้คือคุณแม่ค้าเขาเพาะไว้อ๋อ เพาะไว้อย่างนี้ใช่ไหมคุณ
ใช่ใช่ค่ะได้แป๊บ
โอ้โห
นี่อันนี้คือเป็นตัวแอสโตที่เราแบบเพาะไว้
อือฮะ
พวกนี้ก็จะเป็นพวกลูกซูเปอร์วีทั้งหมดอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว อันนี้คือตัวที่เพาะไว้
อันนี้ประมาณ3-4 เดือนนะ
อืมรูปร่างมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนดูจิ๋วๆอย่างนี้
ใช่
เหมือนถั่วงอกเลยนะ <laughs> เออเหมือนถั่วงอกเลยอะ
<laughs> เนี่ยเขาถึงบอกว่ามันโตช้าก็คือแบบไม่กี่เดือนมันก็แค่เพิ่งเท่าหัวไม้ขีดเองนะ
อ๋อ เออ กล่องนี้คือแบบเขาเรียกอะไรควบแน่นถูกไหม
ใช่ค่ะมันจะมีแบบเขาเรียกอะไรนะมันจะอะไรอะอากาศมันก็จะออกได้
อ๋อเหรออ๋อเดี๋ยวมันเป็นกล่องใช้สำหรับ
ใช่ไหมตัว
เพาะเมล็ดใช่ไหม
หมดแล้วอันนี้เป็น V ค่ะ
V กับ Super V มีความแตกต่างกันเช่นไร
คือว่าตัว V อ่ะมันอาจจะเป็น V กับ V ผสมกันออกมาเป็น V แบบนี้มันจะมีแบบที่แบบคือเป็นพื้นเขียวอย่างเดียวเลยนะแล้วก็เป็นเส้น
อือฮึ
V แบบสวยๆเลยอันนั้นจะราคาแบบหูฉี่เลยค่ะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
อันนี้จะเป็นแบบลูกผสมคือจะเป็นซูเปอร์เป็น V กับซูเปอร์ซูเปอร์อาจจะเป็นซูเปอร์คาบูโตะอะไรอย่างนี้ผสมกันอาจจะหลายตัวแบบกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นพวกแบบอาจจะผสมพวกเลนเซเข้าไปพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่ามันผสมอะไร
ก็คือสองตัวนี้ที่แยกก็คือ V กับ Super V อันไหน V
ใช่อันนี้คือ V
V คือพื้นสีเขียวอ๋อ
อ่าฮะอันนี้คือซูเปอร์บวก V ก็คือรวมกันเป็นซูเปอร์ V
Super V อ๋อ V กับ Super V นะทุกคน นี่ข้อแตกต่างคือ V อ่ะพื้นมันจะเป็นสีเขียวๆ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็ Super V ก็คือมันมาจากซูเปอร์บวกกับ
บวก V ใช่
V กลายเป็น Super V
ค่ะ
อ๋อ
มันจะมีตัวใหญ่เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดู
อ่ะอันนี้คือ Super V
อันนี้คือมันจะแบบลายมันเยอะอะเป็น V ก็จริงแต่แบบคือลายมันจะขาวคือบางคนเขาชอบมากเลยนะที่แบบอย่างลายเยอะเขาต้องเรียกว่าอะไรนะ
อืมอืม ลายแน่น
แบบว่ามันจะแบบขาวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ๆขาวเยอะอ๋อ
แต่บางคนก็ไม่ชอบบางคนจะชอบแบบนี้
อันนี้คือ
อันนี้คือ V
นี่เห็นไหมตัวเมื่อกี้ตัวเล็กอันนี้คือตัวใหญ่
เนี่ย มันจะออก ใช่แล้วมันก็จะมีแบบที่บางคนอ่ะบางคนเขาก็จะชอบแค่มีเส้น V แล้วก็เป็นพื้นขาวเฉย
อือฮึอือฮึอ๋อ
ๆใช่
อันไหนแพงกว่าอะ
อันนี้แพงกว่าค่ะ
โอเค Super V แพงกว่า
อันนี้ V V V
เอ้ย
V
<laughs> เอามาใหม่อันนี้คือ
V
อันนี้คือ V V แพงกว่า
อ่าฮะ
Super V เหรอ
อ่า ที่จริงมันต้องบอกว่าอะไร มันประมาณราคาใกล้ๆเคียงกันแหละแต่ว่ามันอาจจะดูหน้าไม้นิดหน่อยแต่ถ้าตัวที่ราคาเกินไปอ่ะหมายถึงว่าอะไรนะ
เออเออเออ อือฮึอือฮึ
มันแพงกว่าหน่อยเดียวเองอ่ะไม่เยอะหรอก
หน่อยเดียวอ๋อโอเคโอเคก็
อันนี้จะเป็น V ที่เป็น เป็น V 5 ภูแทรกก็คือเป็น V ผสมกับ5ภู
วีผสมกับ5ภู
คือเป็นแอสโตคิดค่ะ แล้วก็ติดด่าง คือว่าที่มันใช่คือมันพิการแหละ
แอสโตคริส อ๋อมันคือไม้พิการ
คือเรียกง่ายๆมันก็คือไม้พิการ แต่ว่ามันพิการแล้วแบบมันออกมาสวยอ่ะ
อือฮะ อืม
แล้วแถมมันติดลูกด่าง ติดหน่อด่างด้วย
ติดหน่อด่างด้วย
ใช่
อ๋อแอสโต
คือบางคนเขาก็จะชอบเล่นแต่อย่างนี้เลยนะ
อือฮะ
บางคนเขาก็จะชอบอย่างนี้เลย คือแบบว่าเป็นคิส เป็นแบบ แล้วแอสโตคิสอะหายาก ไม่ค่อยมีแบบว่ามันมีเขาก็จะเก็บกันอะเขาไม่ค่อยแบบปล่อยให้ค่ะ
อือฮะ ไม่ค่อยปล่อยขาย อืมอันนี้ใช่ไหมอ่ะคุณ
ไหนคะ อันนี้เหรอ
เนี่ยเออใช่ไหม
ใช่ค่ะมีสองต้น
นี่ อ๋อนี่คือสองต้นนี้เนาะสองต้นนี้คือแอสโตคริสด่าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
คริสด้วยด่างด้วยว่างั้นเถอะเออ
ใช่ค่ะเนี่ยคิสด้วยด่างด้วย
เออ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 เรารู้แล้วว่าไอ้เหลี่ยมเหลี่ยมนี่คือไมริโอแหละถูกไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ถูกไหมเห็นนะเห็นไหมเก่งขึ้นละ
มีราคานิดนึง อันนี้จะเป็นสามภูแบบบางคนเขาจะเล่นกันเยอะนะสามภู
อือหือคือภูน้อย
สามภูหายากใช่
หายากหายาก
ส่วนใหญ่มันจะมีแต่เป็นห้าภูอะเยอะค่ะ
อืมคือไมริโอสามภู เฮ้ยเขาร้านเขามีตัวเด็ดๆหลายตัวเนอะ
เดี๋ยวใส่ถุง
ชมเขาเรียกอะไร LB แท้
เป็นยิมโน LB ค่ะ ตัวแท้
อืม ตัวแท้ใช่ไหม
ใช่
แท้ดูไงคุณ
ที่จริงแท้เลยอ่ะมันจะเป็น13ภูแต่ว่าตอนนี้ที่ร้าน13ภูมันจะมีแต่เป็นตัวกราฟ
อือฮึ นะฮะ
13ภูมีแต่ตัวกราฟ
อันนี้11ภูค่ะ
อันนี้ 11ภูโอเค
ใช่
ลักษณะของ LB แท้ดูยังไงคุณ
มากมันจะทีที
บ้างทีทีแบบนี้เลย
อ่าใช่
มีหนามไหม
ต้องบอกว่าเขามีแต่ว่ามันมีน้อย
อ๋อเออหนามเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วหนามมันจะเล็กๆแล้วก็ลู่ลงใช่ไหม
ๆใช่ ใช่ค่ะ แต่อย่างถ้าเป็นตัวลูกผสม
อ๋อนี่คือ
ตัวลูกผสมจะเป็นแบบประมาณนี้
อ๋อนี่คือลูกผสม
ใช่ คือบางทีก็จริงแต่หนามจะออกเป็นหนามคู่แบบ
อือฮึ
หนามมีสองหนาม
อือฮึ
หนามสามหนามอะไรอย่างเงี้ยเยอะตัวที่เขานิยมอ่ะมันจะเป็น13ภู
อือฮึ อืมจะจำนวนภูคือ13ภูใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะ แล้วก็แพงมาก
ตัวนี้ อือฮึตัวนี้คุณขายอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ไม่ขายค่ะ
อ๋อตัวนี้ไม่ขายนะคะคุณถ้าเกิดว่ามาร้านดอกบัวของคุณน้องมีนเขาเนี่ยตัวนี้ไม่ขายนะเอามาโชว์เฉยๆเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคโอเคสวยงามสวยงามตามท้องเรื่องเลย
ตัวที่ขายก็จะเป็นไซส์เล็กลงมาค่ะ
อืมมีไซ
อันนี้ก็เป็น LB เหมือนกันค่ะ ตัวนี้มีเชื้อด่างด้วยนะนี่ อันนี้ใช่ใช่ใช่
อือฮึก็คือ LB เหมือนกันแล้วก็คือ
ใช่ค่ะ
มันคือ LB ด่าง
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็ใช่ ตัวนี้ผิดรูปไปหน่อย แต่ว่าก็เป็น LB ตัวแท้เหมือนกัน
อือฮึ อ๋อผิดรูปคือตัวบ้างเขาไม่เสมอกันนะ
ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็นตัวเนี้ยมันที่จริงมันอาจจะเป็นบางแทรกขึ้นมาไง
อืม แล้วแต่ชอบอะเนาะ
ใช่ เนี่ยอย่างตัวนี้อ่ะ13ภูเหมือนกันค่ะแล้วแถมมีหน่อด้วยแต่ว่ามันเป็นด่าง
อือฮึ
มันมีเชื้อด่างมันก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันโตช้า
คือถ้ามีเชื้อด่างอ่ะมันคือโตช้าถูกไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเข้าใจถูกเนาะว่าถ้ามันเป็นเขียวล้วนๆเลยเนี่ยมันก็โตไวกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นพวกด่างๆเลยนี่คือโตช้ากว่า
ใช่ค่ะแต่การที่เขาเอามากราฟอะก็เพื่อจะให้มันโตเร็วกว่าที่มันอยู่แบบเป็นตัวของมันเองอะ
เดียวๆอ๋อ
อย่างนี้คือมันก็ใช้เวลา5-6 ปีแล้วอะกว่ามันจะใหญ่อย่างเงี้ยนะ
อือฮึ อันนี้คือแบบเป็นไม่ได้กราฟอะเนาะ
ใช่อันนี้เป็นไม้เมล็ดค่ะ
อืม
นี่กำลังออกดอกด้วย
โอเควันนี้เรา พาเพื่อนๆมาดู LB ด้วยนะคือ LB แท้กับลูกผสมดูยังไงเนาะคือแท้เนี่ยมันก็คือบั้งคมถูกไหมมีน
ใช่ค่ะ
บั้งคมแล้วก็ไอตัวเส้นถี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนามเล็กๆจนมองไม่เห็นเลยแต่มี
ใช่
ถูกไหม
ใช
เอ่อโอเคแต่ถ้าลูกผสมเนี่ยอย่างเงี้ยที่ว่ามีนชี้ให้พี่ดูตอนนี้คือ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นลูกผสมคือหนามก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่ค่ะน้ำมันจะแบบขึ้นมาสองน้ำสามน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
หรือบางทีก็จะเป็นอย่างนี้นี่อย่างตัวนี้ก็เป็นลูกผสม LB กับก้างปลานะสองตัวนี้เวลาออกมาแล้วคือหนามมันก็จะแบบยาวหน่อยเงี้ย คือบ้างก็จะทีๆเหมือน
อ๋อ
LB นี่แหละแต่ว่ามันก็จะมีหนามยาวออกมาเหมือนก้างปลา
อืมอืมอืม แล้วตัวนี้
ตัวนี้ก็คือเป็น LB
นี่เราเห็นแล้วว่ามันเป็น
นี่
LB บวก อะไรนะ
ตัวนี้เป็น LB บวก Pink Diamond ค่ะแล้วก็บวกทับทิมสยามแล้วก็บวกไอ
Pink Diamond อ๋อ
Yellow Tiger ด้วยนะ
คุณบีดเองเหรอ
ก็ใช่ค่ะ <laughs> คือจะต้องเรียกว่า
โอ้โห ขอแนวดูหน้าคนบีดก่อน <laughs> เขาเก่งมากเลยคุณจะบอกให้เออ
มัน คือไม่ที่จริงอ่ะไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าคือตอนที่มันอยู่ใกล้มืออ่ะก็จะผสมมันไปซะทั้งหมดเลยอ่ะ
อือฮึ อืม
มันก็เลยแบบเวลาเขียนมันก็เลยต้องเขียนแบบหมดเลยที่เราแบบผสมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมัน่
ใช
อ๋อมันจึงออกมาเป็นตัวนี้
ใช่ค่ะ
มันคือจริงๆแล้วมันละเอียดละเอียดมากเลยนะคือเราตัวเองจำไม้ได้ว่าตัวเองบีดประมาณไหนยังไงอ่ะอืม
บางทีก็ไม่เชิงจำได้ทั้งหมดหรอกมันประมาณว่าเราอ่ะเนี่ยนะก็คืออยู่แถวๆนี้แหละมันก็จะมีตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างนี้บ้าง
อือฮึประมาณอ่า อืม อืม
แต่อย่างนี้มันก็คือจะมีทั้งแบบว่าน้ำหนาคู่น้ำคู่น้ำแบบ เขาเรียกอะไรสามน้ำอันนี้ก็จะเป็นน้ำเดียวเห็นไหมแต่ยาวมันก็มีหลายลักษณะค่ะ
อืม อืม อืม
ต้องบอกแบบนี้
อืม อืม
นี่ก็เป็นตัวนี้ก็เป็น LB น้ำเดียวเหมือนกัน
อืม
ตัวนี้ก็เป็นไฮบริดเป็นลูกผสมมาแหละ
ลูกผสมระหว่าง LB กับไฮบริดถูกไหม
ใช่ ไม่ LB ใช่ใช่ไม่ LB ที่ผสมตัวอื่นเขาเรียก LB Hybrid ก็คือลูกผสม
LB ที่ผสมตัวอื่นมันคือไฮบริด
ใช่
อ๋อ
เป็นไฮบริด
มันคือไฮบริด ก็คือมาจากไอตัว LB แท้นี่แหละ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไปผสมกับตัวอื่นมันเลยกลายเป็นไฮบริด
ใช่อย่างสมมติตัวนี้ผสมกับตัวมิฮาโนหรือแบบตัวอื่นพวก Pink Diamond มันก็จะออกมาทรงนี้นี่พวกนี้คือผสมแต่อันนี้มันจะเป็น VOS
เอออ่ะ VOS คือ
VOS จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
VOS คือเป็นลักษณะนี้
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้เราก็ไม่มั่นใจข้อมูลเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันเป็นรุ่นแรกก่อนจะเป็น
อือฮึ
LB อ่ะ
อืม
เออ
อุ้ยแต่สวยเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้ภูบ้างเขาจะกว้างออกหน่อย
คือบ้างแบบ อือฮึอือฮึ
ใช่ มันจะไม่ถี่เหมือน LB
อืม
เห็นไหมคะ เวลาลูกออกมาได้มันก็จะประมาณนี้
โอเค
แต่ว่าเขาจะได้สีพิงค์มาเลยอ่ะ
อือฮึ
เนี่ย สี
โอเค
นี้คือสีพิงค์เลย
โอเคค่ะเพื่อนๆเต็มอิ่มจุใจกันไหมคะสำหรับวันนี้นะ น่าจะถูกใจสายแคคตัสทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมคลิปนะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ อยากให้ป้อมพาไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรสามารถทักเข้ามาบอกกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ